ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณมาชมรถยนต์สุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Camry ปี สองพันยี่สิบหก ที่มาในสีดำเงางามและตั้งโชว์อย่างโดดเด่นในโชว์รูมหรูหราระดับพรีเมียม รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมีระดับ เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมซึ่งถูกรวมไว้ในรถซีดานระดับตำนานรุ่นนี้ ทันทีที่เราเดินเข้าไปในโชว์รูม สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือ Camry สีดำที่เงาวับสะท้อนแสงไฟอย่างสวยงามสีดำไม่ใช่แค่ความเท่แต่ยังแสดงออกถึงความสง่างามลึกลับและความมั่นใจเส้นสายของตัวถังถูกเน้นให้เด่นชัดขึ้นด้วยสีนี้ทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและมีมิติมากยิ่งขึ้น เมื่อมองจากด้านหน้า Camry ใหม่แสดงออกถึงความกล้าอย่างชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมที่ทอดตัวยาวไปกับตัวถัง สร้างลุคที่ทันสมัยและน่าเกรงขาม ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ไหลลื่น ผสมผสานกับกระจกหน้าอย่างกลมกลืน แม้จะจอดนิ่งอยู่ตัวรถก็ยังดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหว มองจากด้านข้างเส้นสายของ Camry ปี สองพันยี่สิบหก สื่อถึงทั้งความหรูหราและความสปอร์ต ช่วงล่างต่ำลงเล็กน้อยให้ความรู้สึกมั่นคงกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวแบบเลดล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่เสริมความโฉบเฉี่ยว รายละเอียดเล็กๆอย่างขอบโครเมียมรอบกระจกและมือจับประตู สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจในทุกมุมขององค์การออกแบบ เมื่อเดินไปยังด้านหลังรถคันนี้ก็ยังคงความโดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้าไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่ทอดขนานกับแนวตัวถัง สปอยเลอร์ขนาดพอเหมาะท่อไอเสียคู่และเส้นสายบริเวณกันชนท้ายที่คมชัด ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างมีจังหวะ กล้องและโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางสะท้อนถึงความมั่นใจและคุณภาพระดับพรีเมียม บรรยากาศโชว์รูมที่หรูหรายิ่งช่วยขับเน้นความงามของรถให้เด่นชัดยิ่งขึ้น เปิดประตูเข้าสู่ภายในรถคุณจะได้พบกับห้องโดยสารที่หรูหราและล้ำสมัยเบาะหนังสีดำคุณภาพสูงพร้อมลวดลายเย็บอย่างประณีต พื้นที่กว้างขวางตกแต่งด้วยแถบเมทัลลิกและไฟแอมเบียนไลท์สีอ่อนให้ความรู้สึกผ่อนคลายและทันสมัย แดชบอร์ดถูกออกแบบใหม่ให้เรียบง่ายแต่ทันสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบ Infotainment ล่าสุดของ Toyota หน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนคอนโซลกลางมาพร้อมแท่นชาร์จไร้สาย พื้นที่เก็บของและดีไซน์ที่เรียบหรูแต่ใช้งานง่าย พวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีมาพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันที่ช่วยให้คุณควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ความรู้สึกเมื่อจับพวงมาลัยคือความมั่นใจ ความหรูหราและความพร้อมสำหรับทุกเส้นทาง พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวาง เบาะนั่งสบายไม่แพ้ด้านหน้ามาพร้อมที่วางแขนและช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ไม่ว่าคุณจะเดินทางคนเดียวหรือไปกับครอบครัวและเพื่อนๆทุกที่นั่งของ Camry คันนี้ให้ประสบการณ์ระดับ First Class สำหรับขุมพลังใต้ฝากระโปรง Camry ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย ทั้งแบบเบนซินและไฮบริดสมรรถนะการขับขี่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอีกขั้น ช่วงล่างแน่นแต่ยังคงความนุ่มนวลทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสบาย เสียงในห้องโดยสารเงียบอย่างน่าทึ่ง ช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับทุกการขับขี่ สิ่งที่ทำให้ Camry สองพันยี่สิบหก โดดเด่นไม่ใช่แค่ดีไซน์หรือสมรรถนะ แต่มันคือความรู้สึกที่คุณได้รับเมื่อได้ขับมันมันคือความมั่นใจความภูมิใจและความพิเศษในทุกการเดินทางเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่คนทำงานหรือใครก็ตามที่ต้องการทั้งสไตล์ เทคโนโลยีและความเชื่อถือได้ในรถคันเดียว ในโชว์รูมหรูที่เราอยู่ตอนนี้ Toyota Camry สีดำคันนี้ไม่ใช่แค่รถที่จอดโชว์ แต่มันคือ งานศิลปะที่ถูกยกย่องรถคันนี้พร้อมแล้วสำหรับคุณคำถามคือ คุณพร้อมหรือยัง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์พิเศษแบบนี้ในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ ค่ะ